สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า กันอีกครั้ง ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถคันนี้ซึ่งเป็นรถคันใหม่ที่มากับ Festival Playlist ล่าสุด นั่นก็คือ Lamborghini Countach LPI แปดร้อย สี่ นั่นเอง นี่เรียกง่ายๆว่าตอนนี้คือมาแล้วนะสำหรับ Lamborghini Countach ตัวใหม่นะครับใน Forza Horizon ห้า คันนี้เห็นคนเขาขอมากันเยอะนะครับในส่วนของตัว Playground Game นะ ก็จัดให้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะได้รถคันนี้มาเนี่ย เพื่อนๆจะต้องไปทำในส่วนของตัว Festival Playlist ให้ได้ ยี่สิบ point นะครับ ในส่วนของตัวฤดูร้อนนะ แล้วเราก็จะได้รถคันนี้มานะ และเห็นในสัปดาห์นี้เดี๋ยวมันจะมีแจกเป็น Hyundai Envision ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ในวันพฤหัสนี้เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับสำหรับในส่วนของรถคันนี้ก็ปรับโฉมมาจาก Lamborghini Countach แอล พี ห้าพัน คิว วี นั่นเองนะครับ ซึ่งคันนี้เห็นเขาบอกว่ามีแค่คันเดียวในประเทศไทยและผลิตมา หนึ่งร้อยสิบสอง คันทั่วโลกนะครับสำหรับรถคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่าในส่วนของตัวของแต่งเนี่ย คันนี้มันมีอะไรบ้าง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี สิบสอง Hybrid นะครับ นี่เป็นเครื่อง วี สิบสอง นะ นี่เสียงประมาณนี้ แปดร้อยแปด แรงม้า เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร อันนี้คือรถเดิมๆเลยนะ เดี๋ยวผมใส่เป็นอะไรดี เทอร์โบไม่ต้องใส่แล้วกัน อันนี้ผมแต่งเดิมๆแหละนะ แต่งเดิมๆไป เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคันนี้ นี่ ขยายยางหลังเป็น สามร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตร แท็กวิดอัปเกรดเพิ่มครับ อันนี้ อัปเกรดไป ต่อไปจะเป็น drivetrain drivetrain อัปเกรดเต็มไปเลย ใส่เป็น rear diff เกียร์เป็นเกียร์อะไรดี เอาเป็นเกียร์ race ละกัน นี่อัพอัปเกรดเต็มไปเลย ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว Spring and Damper อันนี้ใส่ไปเลย Anti Roll Bar อัปเกรดเต็มครับ Red Weight Reduction Red Weight Reduction โอ้ เฮ้ย น้ำหนักลดมาเยอะนะเนี่ย Accel เต็มสิบ แลนเต็มสิบ โอ้ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะคันนี้ จัดไปครับ นี่ จัดไปเลย ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ ใส่วาล์วใส่วาล์วไป Fuel System ใส่ไปครับ อันนี้ผมจะพยายามทำให้เป็นคาร์ด เอส หนึ่ง นะ ในส่วนของตัวรถคันนี้ อย่างนั้นผมจะใส่เป็น Engine Block ไปเลยแล้วกัน ประมาณนี้ คาร์ด เอส หนึ่ง เก้าร้อย มา ดูเสียงหน่อย เสียงไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะ อันนี้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เทอร์โบนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แปดร้อยห้าสิบสอง แรงม้า หนึ่งพัน เจ็ดร้อย เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม ไหนดูแรง torque หน่อยเป็นยังไงบ้าง แรง torque เจ็ดร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร ประมาณนี้เนาะในส่วนของของแต่งนะครับ จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูสีกันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้มันมีสีอะไรให้เปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสีรถกันหน่อยดีกว่า มาดูซิว่ามีสีอะไรบ้าง มีสีขาวอันนี้คือสีเดิมๆจากโรงงานนะ มีสีฟ้าโอ้ย อันนี้มาเป็นเมทัลลิกเลยว่ะ สีฟ้าสวยนะเนี่ย สีดำอืมดำก็สวย โห อันนี้มาเป็นสีดำดำสวย อันนี้สีเทา สีเหลืองเฮ้ยเหลืองสวย อันนี้เหลืองสวยฮะ สีแดง อันนี้แดงแบบเมทัลลิก อืม โอ้ย อันนี้แดงเข้มเลยอะ ผมใส่เป็นสีแดงแล้วกันไหม หรือว่าจะเอาเป็น สีฟ้าดี อย่างนั้นผมใส่เป็นสีแดงแล้วกันคันนี้ อ่ะ จัดไป ก่อนหน้านี้ผมก็ไปจูนรถมานิดนึงนะครับ นะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้มาเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ ไปเดี๋ยวเราเอาออกไปขับกันเลยดีกว่าว่าในส่วนที่ผมเองจูนมาแล้วพอไปขับจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเดี๋ยวเรามาดูซิ โอ้ ดูจากแสงแล้วนี่คือมันสะท้อนเลยนะเนี่ย มันสะท้อนแสงด้วย มา ไหนมาดูหน่อยเป็นยังไงบ้าง โอ้ วี สิบสอง ถือว่าดุใช้ได้นะเนี่ยคันนี้ เลี้ยวว่าถือว่าดีใช้ได้นะคันนี้ นี่เกียร์สี่ไป ไหนดูความเร็วหน่อย ไหนขอดูความเร็วทางตรงตรงนี้หน่อยซิว่ามันได้เท่าไหร่ นี่อย่าไปเลย เสียง วี สิบสอง ถือว่าใช้ได้นะคันนี้ เกียร์เจ็ดไปเลยครับ ได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามจริงแต่ สามร้อยสี่สิบ ได้เลยนะเนี่ยคันนี้ เดี๋ยวเบรกก่อน ตรงนี้แบบไม่โหลด มาเดี๋ยวเรามาดูในสนามแรกกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือผมแต่งมาใหม่เลยนะ อันนี้มาปรับจูนอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะ มา let's go จัดไปเลย มา Lamborghini Countach เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง โอ้ แล้วคันนี้เป็น hypercar ด้วยนะ เหมือนคันนี้จะเป็น hypercar ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาดูกันในสนามแรก รอบนี้จะเล่นเป็นบอทระดับยากสุดเลย ไป let's go มาดูซิจะเป็นยังไงบ้าง รอบนี้เจอ hypercar หมดเลยนะ มี Lykan มี Aventador เอส วี เจ มา และ Koenigsegg เรียบร้อยไป แซงไปครับ เป็น Lykan Aventador เบรกหน่อย เบรกหน่อย ผมอยากรู้นะว่าคันนี้มันเป็นรถ hypercar จริงๆหรอวะทุกคน หรือว่ามันเป็นซุปเปอร์คาร์วะ อันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ มา จังหวะนี้แซง นี่ แซงเหมือนจะเป็น Aventador นะคันนี้ เรียบร้อย บาย เบรกหน่อย ปึ๊บ อ่าเขาโค้งสวย handling อาจจะไม่ได้ดีอะไรมากนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ในส่วนของตัว ไอ้ Forza Aero นะครับ Forza Red Rear Wing อะไรอย่างงี้ไม่ได้ใส่นะ อันนี้ผมแต่งเป็นรถเดิมๆเลยนะครับ จังหวะนี้ตามหลังมาแล้วแซงไปเรียบร้อย Aventador สีขาวและด้านหน้าจะเป็น Aventador เอส วี เบรกมาหน่อยครับ แล้วเข้าโค้งไปเรียบร้อย แซงไปเรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าเป็น Agera ใช่ไหม เป็น Koenigsegg Agera มา เหยียบตามหลังมา ปึ๊บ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  เกียร์สามไป ขนาดนี้ระดับยากนะเนี่ยผมยังตามมาทันขนาดนี้ มา ชึบชึบ แล้วแซงได้เรียบร้อย โคนิเซกไปแล้ว เรียบร้อยตอนนี้ขึ้นที่หนึ่ง เสียงเครื่องใช้ได้นะเนี่ย มา let's go รอบสุดท้ายครับรอบนี้ ไป ในสัปดาห์นี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมีคลิปในส่วนของแข่งทัวร์ Racing Heaven ลงช่อง YouTube ด้วยนะเป็นสนามเดโทนาล่าสุดนะครับ ก็อย่าลืมเตรียมตัวดูกันด้วยนะครับในส่วนของสนามเดโทนาล่าสุดที่แข่งทัวร์ Racing Heaven ไปนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็เป็นเดียโบเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นคุณถัดไปก่อนนะครับผู้ผิดขออภัยนะครับ เรียบร้อยจบที่หนึ่งไป โอ้แต่ทิ้งห่างมาเยอะเลยนะอันนี้ โอ้ไม่ได้แย่เลย ทิ้งห่างมาโคตรเยอะ เรียบร้อยจะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวสนามแรกเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในสนามที่สองกันเลย เรามาดูกันในสนามที่สองวันนี้ก็จะเล่นสามสนามนะในส่วนของคลิปนี้นะครับ บายมา เจออเวนทาดอร์ เหมือนรู้สึกอเวนทาดอร์จะเยอะนะเนี่ย เพราะว่าอเวนทาดอร์นี่ก็เหมาะกับคาร์ด เอส หนึ่ง นะ มา เอส วี เจ ไปก่อนเลยจังหวะนี้เรียบร้อยเบรกหน่อยตรงนี้จื๊บเข้าโค้งมา ว่าไงโคนิเซกเรียบร้อยไปแล้ว นี่แซงอเวนทาดอร์มาแล้วมีไลแคน และแซงไลแคนไปเรียบร้อยครับ มาตอนนี้มาที่สี่แล้วแป๊บเดียวที่สี่แล้วเหรอไวจัง อันนี้ยากสุดเลยนะเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ย slipstream สามร้อยสามสิบได้เลยนะเนี่ยเรียบร้อยสามร้อยสามสิบไปละ โอ้ยเอาเรียบร้อยชนกำแพงไปละ <laughs> เบรกทีเดียวปุ๊บชนกำแพงไปเลย อันนี้เป็น เอส ซี ยี่สิบป่ะคันนี้ Lamborghini เอส ซี ยี่สิบ มาเรียบร้อย ขึ้นที่หนึ่งแล้ว ขึ้นที่หนึ่งภายในเวลาหนึ่งนาที ผมก็รู้สึกว่าผมเองก็ชอบดีไซน์รถคันนี้มากเลยนะคือมันดูใหม่มากๆเลย เอารถเก่ามาปรับดีไซน์ใหม่นี่คือแบบดูสวยมากเลยนะคันนี้ และเป็นเครื่อง วี สิบสอง ได้แบบหวานๆเลยคันนี้ มาเข้าโค้งสุดท้าย ตอนนี้หลังทิ้งห่างมาอยู่นะเนี่ย ทิ้งห่างมาประมาณสามวิได้เลยสามสี่วิ เหยียบทางตรงไปเลยสามร้อยกิโลเมตร โคตรแรง สามร้อยสิบแปดกิโลเมตร <laughs> แรงจัด เฮ้ยแรงกันนะคันนี้ อืมโคตรแรง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในสนามสุดท้ายกันเลยดีกว่าว่าในสนามสุดท้ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย เรามาดูกันในสนามสุดท้ายสนามนี้บอกเลยว่าทางตรงลงเนินนี่โคตรตึง มา let's go ไปกันเลย เหยียบไปเลยครับ เกียร์สี่ไป ถึงสองร้อยภายในเวลาประมาณห้าวิได้มั้งคันนี้ อย่าไปเลยครับ ด้านหน้าเขาเบรกกันเรียบร้อยแล้วแซงไปไลแคนกับอเวทาดอร์ มาลงเนินครับชึบ คันนี้แอบตึงเหมือนกันนะเนี่ย มาเรียบร้อย ขึ้นมาที่สี่แล้วไวจัง มาที่สี่ไวมากด้านหน้าเบรกหน่อย ชึบ เหยียบไปเลย ระดับยากสุดอย่างง่ายขนาดนี้นะเนี่ยอันนี้ผมจูนรถได้แหละมันก็เลยดูง่าย ตามจริงส่วนหนึ่งก็เป็น skill play ผมด้วยแหละมา โอ้ยแล้วเขาเบรก โอ้ เบรกตรงนี้เบรกมาว่าไงอีเตาดีไซน์ อีเตาดีไซน์ slipstream มา สามร้อยสี่สิบได้เลยนะเนี่ย โอ้เกือบสามร้อยสี่สิบนะ เบรกเบรกชึบ เขาโค้งสวย ปุ๊บ โอ้ยโดนโดน block line เรียบร้อยโดนแซงไป ไปละไปละ ง่ายจัดคันนี้โอ้ ขับง่ายมากอะ ขับนำมาขนาดนี้แล้วทิ้งห่างเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยง่ายจัง <laughs> ตอนนี้คือทิ้งห่างมาไกลแล้ว แต่จากคันนี้ดู performance แล้วผมว่า performance ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าขับเอาสนุกดี ขับเอาสนุกดีมันก็โอเคนะ เหยียบไปเลยครับ โอ้แล้วทิ้งห่างมายาวเลยนะเนี่ยจังหวะนี้ ตรงนี้เบาหน่อยเบาหน่อย ชึบ นี่ตรงนี้มันเป็นทางโค้ง ตรงนี้มันเป็นทางโค้ง โอ้ยเข้าโค้งคมมากอะเมื่อกี้ เบรกหน่อยชึบสวย และถึงเส้นชัย เข้าที่หนึ่ง เรียบร้อยครับเข้าที่หนึ่งไป let's go โอ้ยง่ายจังวะ <laughs> โคตรง่ายเลย อ่ะโอเคเรียบร้อย จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว Lamborghini Countach แอล พี ไอ แปดร้อย สี่ นะครับจะเป็นประมาณนี้ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นประมาณนี้กับ Lamborghini Countach แอล พี ไอ แปดร้อย สี่ ใครที่อยากได้คันนี้ก็อย่าลืมไปทำ Festival Playlist ให้ได้ ยี่สิบ point ของฤดูร้อนด้วยนะนะครับเหลืออีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะในส่วนของตัวรถคันนี้ใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมไปทำด้วยนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะ สำหรับในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ